สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเรานะครับ Red Baron Bangkok นะครับ สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการแนะนำหมวก ARAI RX7X นะครับที่เป็นหมวกในรุ่น Limited Edition นะครับที่ Honda นะครับได้ผลิตออกมาเพื่อฉลองนะครับการครบรอบ 30 ปีของ Honda CBR Fireblade กันนะครับ ก็ได้คงได้รับได้ชมกันไปแล้วนะครับ ครับผมและในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำหมวกกันน็อกเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเรียกว่าส่งถึงมือกันไม่นานนี้เองนะครับแต่ มันสำคัญตรงที่ว่า <laughs> มันเป็นหมวกกันน็อกที่ คนเล่นรถบิ๊กไบค์ในยุคนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือเจ้านี่เลยนะครับหมวกกันน็อกคาบุโตะนะครับหรือในอดีตเราเรียกกันว่า OGK ตอนนี้เราก็คงต้องเรียกเป็น OGK คาบุโตะนะครับ สำหรับเจ้า OGK คาบุโตะเนี่ยนะครับถ้าเกิดไปถามคนที่เล่นรถบิ๊กไบค์ในยุค 90 แถวๆนั้นนะครับรถสมัยก่อนรถบิ๊กไบค์สมัยก่อนเนี่ย ต้องร้องออกทุกคนแล้วครับค่อนข้างจะรู้จักกันดีพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นหมวกกันน็อกที่มันมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครเลยครับในยุคนั้น ครับก่อนอื่นที่จะมาทำการรู้จักหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับเจ้า OGK คาบุโตะกันก่อนนะครับ สำหรับ OGK คาบุโตะนะครับหรือณปัจจุบันเราเรียกว่า คาบุโตะนะครับ เป็น1ใน3บริษัทผลิตหมวกกันน็อกรายใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ในบ้านเราก็อาจจะคุ้นหูกับชื่อของ ARAI บ้างละโชเอะบ้างละครับแต่ว่าเจ้า OGK หรือ OGK คาบุโตะเนี่ยหลายๆคนคงไม่ค่อยคุ้นหูกันเลย นะครับ สำหรับเจ้า OGK บริษัท OGK นะครับมันได้ถือกำเนิดมาในปี 1948 นะครับจริงๆแล้ว OGK เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตอุปกรณ์สำหรับรถจักรยานนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับที่ผลิตเยอะที่สุดดังที่สุดก็คงจะเป็นปลอกมือปลอกแฮนด์รถจักรยานนะครับ ก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปถามคนเช่นเดียวกันในยุคก่อน 90 อีกยุคประมาณ 70-80 นะครับวัยรุ่นสมัยนั้นก็คงอยู่ในยุคเดียวกับผมนี่แหละนะครับก็คงจะรู้จักกับคำว่า OGK นี้ในนามของปลอกแฮนด์รถจักรยาน BMX นะครับในยุค 70-80 นะครับ ปลอกแฮนด์จักรยาน BMX ยี่ห้อ OGK เนี่ยมันเป็น item ที่เรียกว่าสมัยนั้นวัยรุ่นสมัยนั้นนะครับต้องมีทุกคนนะครับบนติดตั้งบนจักรยาน BMX นะครับก็ค่อนข้างดังพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะหลังจากนั้นนะครับ ในปี 1962-64 เนี่ยนะครับ OGK ก็ได้เริ่มผลิตหมวกกันน็อกสำหรับรถจักรยานนะครับ ก็เป็นจักรยานทั้งแม่บ้านทั้งอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ได้เริ่มผลิตหมวกกันน็อกสำหรับมอเตอร์ไซค์ด้วย นะฮะส่วนหมวกกันน็อกจักรยานใน OGK ก็ผลิตเรียกว่าเป็นหมวกกันน็อกเพื่อการแข่งขันก็มีนะครับหรือจะเป็นหมวกกันน็อกเพื่อการใช้งานทั่วไปก็มีให้เลือกหลายแบบเลย ครับหลังจากที่ OGK นะครับได้ผลิตหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์ออกมาจำหน่ายนะครับรุ่นที่ทำชื่อให้กับ OGK มากที่สุดเลยก็คือรุ่น FF3 นะครับรุ่น FF3 นี่ถือเป็นกำเนิดหมวกกันน็อก ในยุคใหม่ก็ว่าได้นะครับสำหรับพวกผมเนี่ยเราจะเห็นในยุคสมัยนั้นน่ะเมื่อยุค 90 เนี่ยเราจะไม่เคยเห็นหมวกกันน็อก ที่ มีท่อลมหรือมีหางข้างหลังนะครับ สำหรับไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกจากญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นอะไรหรือโชเอะหรือนะครับ หรือจะเป็นจากค่ายยุโรปดังๆสมัยนั้นนะครับก็ยังไม่เคยเห็นนะจะมีเจ้า OGK เนี่ยแหละครับซึ่งตอนนี้อาจจะหาดูยากนิดนึงนะครับเราคงมีแต่รูปไว้ให้ดูกันนะครับแต่จริงๆแล้วนะเขายังมีคนสะสมเก็บไว้นะครับสำหรับคนที่ เคยเล่นรถบิ๊กไบค์มาก่อนในบ้านเรายังมีคนสะสมหมวก FF3 FF4 เอาไว้นะครับก็จะเป็นหมวกกันน็อกที่ OGK ได้ออกแบบในอุโมงค์ลมมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะครับเพื่อให้เกิดความ aerodynamic นั่นเองนะฮะ OGK เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญในเรื่องของ ความ aerodynamic เนื่องจาก OGK ก็เป็นผู้ผลิตหมวกกันน็อกจักรยานรายใหญ่นะครับจักรยานเพื่อการแข่งขันรายใหญ่ของญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับหมวกกันน็อกเสือหมอบนะครับที่ต้องการความ aerodynamic มากๆเนี่ย OGK เนี่ยเป็นผู้ผลิตที่ค่อนข้างที่จะ ถนัดเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นก็นำเจ้า สิ่งนั้นมาใช้กับหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์เช่นเดียวกันนะคือการนำเอาระบบ การออกแบบให้มันมีความ aerodynamic นะครับมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำนะครับมาใช้กับหมวกกันน็อกของเขาด้วย นะก็ สมัยนั้นนะครับก็จะเป็นรุ่น FF3 รุ่นแรกนะครับที่มีท่อลมด้านบนนะครับก็คือเป็นการระบายอากาศที่เราเรียกว่าระบบ ventilation นะครับคือการปล่อยให้อากาศไหลผ่านเข้าไปในท่อลมแล้วก็ดูดเอาความร้อนภายในหมวกกันน็อกไหลออกไปด้านหลัง นะครับซึ่งสมัยก่อนๆเนี่ยไม่ใช่เป็นหมวกกันน็อกอะไรหรือโชเอะเนี่ยจะมีท่อดักลม นะให้ลมเข้าแล้วก็ออกไปด้านหลังนะครับแต่ว่า OGK เนี่ยเป็นรายแรกนะครับที่ใช้ระบบต้องบอกว่าเป็นระบบ ventilation นะครับก็คือดูดให้อากาศวิ่งผ่านแล้วดูดเอาความร้อนออกจากหมวกกันน็อก แล้วมันก็ยังมีหางเสริมด้านหลังนะครับเพื่อ ทำให้หมวกมีความนิ่งนะครับในความเร็วสูงอีกด้วยนะหลังจากนั้นมานะครับก็มีหมวกหลายๆค่ายเลยนะครับที่เริ่มทำตามนะฮะไม่ว่าจะเป็น อะไรรู้สึกจะเป็น RX7 RR3 ในรุ่นนั้นนะครับรุ่นใหม่รุ่นล่าสุดไม่ใช่เสร็จต้องบอกว่ารุ่นแรกที่มีท่อลมด้านบนนะฮะก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีเจ้า FF3 ด้วยเช่นกันครับหลังจากนั้นนะครับมันก็มีรุ่น FF4 FF5 FF5V นะครับ จนมาในยุคของปี 2000 นะครับก็ทาง OGK ก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น KABUTO นะครับแล้วก็ได้ยุติ ซีรีส์หมวกกันน็อก FF ที่มีเพื่อการแข่งขันในยุคนั้นไปนะครับ ก็หันมาเป็นนะครับในยุคใหม่เนี่ยก็จะเป็นหมวกกันน็อก ในซีรีส์ใหม่แล้วก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือ RT 33นะครับตัวนี้ก็ เป็นการออกแบบในเรื่องในอุโมงค์ลมเช่นเดียวกันครับให้มีความแอโรไดนามิกนะครับแล้วก็เริ่มมีปีกขึ้นมา2ชั้นกันแล้วนะครับก็ในรุ่น RT 33นะครับก็รู้สึกจะเริ่มผลิตกันเมื่อตอนต้นปี 2000นะประมาณ 2004-2006 นี่แหละครับนะครับแล้วก็จำหน่ายเรื่อยมานะครับก็เป็นหมวกที่เรียกว่าค่อนข้างจะทำชื่อให้กับ OGK พอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ OGK เองนะครับข้อเสียก็คือยังไม่มี การเรียกว่าขยายการตลาดไปในระบบ global นะครับก็ยังส่วนมากจะมีชื่อเฉพาะภายในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นยกเว้นหมวกกันน็อกจักรยานนะครับซึ่ง ทาง OGK เนี่ยสนับสนุนทีมแข่งหลายๆทีมนะครับ ลงแข่งใน Tour de France บ้างแล้วก็ลงแข่งในภูมิภาคอาเซียนในเอเชียบ้างนะครับหลายๆคนหลายท่านก็คงเคยเห็นผ่านการแข่งขัน จักรยานนะครับ ส่วน พอปี ที่แล้วนะครับ OGK ก็ได้ทำการ โฆษณาหมวกกันน็อกตัวใหม่ ลงบนเว็บไซต์นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับใช้ชื่อรหัสรุ่น F17 นะครับ OGK KABUTO F17 นะครับ พอลงโฆษณาปุ๊บผมก็รีบทันทีเลยครับส่งการจองมาเลยนะฮะเมื่อประมาณเดือน9มั้งครับก็รีบจองก่อนเลยนะครับนะ OGK ประกาศไว้นะครับว่าจะเริ่มส่งมอบให้ประมาณเดือน10เมื่อปีที่แล้ว นะแต่ด้วยสาเหตุใดก็ตาม <laughs> ไม่แน่ชัดนะครับ เราก็รอนะครับจนกระทั่งนี่แหละครับ เพิ่งจะมาได้รับหมวกกันน็อก F14 F17 นี่นะครับใบแรกก็ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับก็เรียกว่าใช้ไปประมาณรอกันประมาณเกือบ9 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างตื่นเต้นดีนะครับเพราะว่าเราได้ดูข้อมูลของหมวกกันน็อก F17 ในเว็บไซต์ของ OGK KABUTO มาก่อนนั้นแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วนะครับ ในปีนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย OGK เองก็เริ่มทำการตลาดใน ต่างประเทศนะครับ อย่างล่าสุดนะครับ F17 เนี่ย ถึงจะเพิ่งจะได้รับนะครับแต่จริงๆหมวกเนี่ยมีการใช้เริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อปีต้นปีมาแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าจะได้เห็นกันง่ายๆเลยนะครับ F17 เนี่ยตอนนี้มีใครใช้อยู่บ้าง ในการแข่งขันระดับ MotoGP นะครับก็จะมี เรมี่การ์ดเนอร์มั้งครับที่ตอนนี้ทาง OGK KABUTO นะครับให้การสนับสนุนอยู่นะครับก็ถ้าสังเกตดูนะครับอาจจะไม่ค่อยขึ้นจอทีวีเท่าไหร่นะครับเพราะยังวิ่งอยู่ด้านหลัง นะแต่ว่าเรมี่การ์ดเนอร์ก็ได้รับก็ได้ใช้นะครับหมวกกันน็อก OGK KABUTO F-17 ในปีนี้นะครับซึ่งเป็นลายที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวลายกันประมาณว่า Aussie Aussie เลยนะครับ นะก็ติดตามชมแล้วก็ยังมีในรุ่น Moto2 Moto3 นะครับก็มีนักแข่งทั้งญี่ปุ่นแล้วก็นักแข่งทางยุโรปนะครับที่ ได้รับสปอนเซอร์ของเจ้า OGK KABUTO นะครับก็พยายามที่จะทำตลาดในระบบตลาดทั่วโลกแล้วนะครับตอนนี้ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสำหรับเจ้า OGK KABUTO F-17 นะครับหน้าตาจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองแกะกล่องดูกันครับ ครับเปิดมาแล้วนะครับอย่างแรกที่อยู่ข้างบนด้านบนเลยก็คือ มีฝาครอบกระดาษอยู่นะครับแล้วก็จะมี เจ้าแผ่น Pinlock นะครับแผ่น Pinlock มาให้1ใบนะครับ Pinlock ที่ต้องมาติดตั้งกันเองนะครับปิดที่ชิวกันเองนะครับ ส่วนใหญ่นี้หมวกกันน็อกรุ่นใหม่ๆจะให้ Pinlock กันไปหมดแล้วนะครับเป็นตัวกันฝ้านะครับ โอเค ส่วนก็จะมี นะครับคู่มือการใช้งาน แล้วก็ด้านหลังนี่รู้สึกจะเป็นสติ๊กเกอร์ OGK มาให้1ชุดนะครับ นะด้านหลังมีสติ๊กเกอร์ OGK มาให้1ชุดนะครับเป็นคู่มือการใช้งานทั่วๆไป อีกถุงหนึ่ง นะครับถุงนี้นะฮะมีอีกถุงหนึ่งถุงนี้จะเป็นรู้สึกเป็นชิล เป็น shin guard นะครับติดด้านใต้หมวกกันน็อกกันลมม้วนนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่เคยใช้เลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นหมวกรุ่นไหนรุ่นไหนผมก็โยนทิ้งหมดเลยอะนะครับแล้วก็จะมี ถุงอะไรเอ่ย เอาอันนี้จะเป็นน้ำยานะครับ มีน้ำยาเป็นน้ำยาสีขาวนะครับแม่อันนี้ส่วนใหญ่ทั้งหมวกอะไรแล้วก็หมวก โชยนะครับก็จะมีให้มาด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวสำหรับ ทาขอบยางหมวกกันน็อกนะครับเพื่อจะให้มันมีการซีลที่ดีขึ้นนะครับ นะซึ่งตัวนี้ก็คงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ผมว่าไม่ค่อยมีใครใช้หรอกผมว่าทำให้เลอะเทอะนิดหนึ่งนะครับ มีมากี่อันก็ทิ้งหมด แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งในถุงนะครับก็จะมีอ๋ออันนี้อะไรเอ่ย เป็นแผ่น เหมือนกับมีเวลโก้ติดอยู่ไม่แน่ใจว่าใช้สำหรับอะไรนะครับเดี๋ยวต้องไปดูที่หลัง โอเคเดี๋ยวนี้วางลงก่อนนะครับเอ๊ะชับ ทีนี้ก็มาดู หมวกออกมาแล้ว นะครับปิดลงก่อน โอเค ครับทีนี้มาดูหมวกกันโอ้ ครับอย่างแรกเลย เป็นถุงกำมะหยี่นะครับ ซึ่งโดยปกติในหมวกรุ่นหลายๆรุ่นของ OGK ที่ผ่านมานะครับคาบุโตะที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นผ้าแบบผ้าลื่นๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ให้เป็นถุงกำมะหยี่มาคล้ายๆบอกของ ARAI แต่ว่าจะเป็นกำมะหยี่ที่ค่อนข้างหนานะครับจะประมาณ รุ่นพอๆกับพวก RX7X นะครับที่ให้หมวกถุงหมวกค่อนข้างดีมานะครับอันนี้ก็ใช้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมเอาอันนี้มาใช้ลองหมวกกันน็อกนะครับอันนี้ ที่ผมใช้กันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยยังแข่งรถอยู่พัทยาเมื่อประมาณสัก 20-30 ปีแล้วนะครับ เป็นห่วงยางทั่วๆไปนะครับซื้อจากร้านเครื่องใช้เครื่องเขียนนะครับห่วงยางที่เล่นกีฬาที่โรงเรียนนะครับ เอามาลองหมวกกันน็อกนะครับเมื่อก่อนนี้เอาไว้ตากหมวกกันน็อกหน้าพิษนะครับ เอาไว้วางหมวกกันน็อกตากแดดหน้าพิษ <laughs> โอเค เปิดเข้ามา ซึบเปิดไม่พอ ครับผมก็จะมีถุงสีขาวไว้1ใบ แต่นั้นแต่ นี่เลย นะครับ F17 นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ OGK KABUTO นะครับ ก็เริ่มใช้มาหลังจากที่เปลี่ยนชื่อเป็นคาบุโตะแล้วครับสมัย OGK จะไม่มีสัญลักษณ์ตัวนี้ครับจะเป็นตัวหนังสือ OGK เท่านั้นเองครับตรงนี้ นะครับ สำหรับเจ้าคำว่าคาบุโตะนี่นะครับมันมีความหมายในภาษาญี่ปุ่นนะครับคาบุโตะนี่คือหมวกของนักรบนะครับสมัยก่อนเมื่อสมัยยุคนู่นเลยถ้าบ้านเราก็สมัยอยุธยาฮะของเขาก็สมัยนู่นน่ะ เมจิสมัยนู่นเลยนะครับซึ่งนักรบ ที่รบออกรบด้วยมีดดาบเนี่ยเขาจะมีหมวกสวมไว้โดยเฉพาะพวก ที่มีตำแหน่งใหญ่ๆนะครับเขาจะมีหมวกก็น่าเรียกว่าหมวกคาบุโตะนะครับ ก็นำมาใช้ นะเพราะเป็นเครื่องป้องกันศีรษะเช่นเดียวกันนะครับ โอเค นะครับ สำหรับอย่างแรกเลยในเรื่องน้ำหนักนะครับก็ทั่วๆไปเขาระบุไว้ไหมน้ำหนักไม่ได้ระบุไว้นะครับ นะ ไม่มีน้ำหนักระบุไว้แต่ผมคิดว่านะฮะน่าจะประมาณโล3โล3ประมาณโล3ได้มั้งผมคิดว่า นะฮะ จากภายนอกนะครับก็จะเห็นได้ถึงความ aerodynamic ของมันเลยนะครับตรงนี้มองเห็นคล้ายๆกับ โชเอะ X14 เลยนะครับ <laughs> คล้ายๆเลย นะครับปีกข้างบนจะเป็น2ชั้นนะครับที่เห็นนี่เลย นะมีด้านหลังมีปีกตรงนี้อีกทีหนึ่งตัวนี้OGK ได้เคลมไว้นะครับว่าสำหรับปีกด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้กดหมวกกันน็อกนะครับให้หมวกกันน็อกเนี่ยมีความนิ่งไม่เงยขึ้นนะครับในความเร็วสูงหมวกกันน็อกไม่พยายามที่ยกขึ้นทำให้มันกดลงด้านล่างนะครับทำให้เวลาเราหมอบแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะ นิ่ง นะครับ ส่วนข้างๆนี้คือ wake stabilizer นะครับ ก็คล้ายๆ Shoei แหละครับก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้หมวกกันน็อกเนี่ยไม่สะบัด นะช่วยรีดลมเอาไว้นะครับให้หมวกกันน็อกเนี่ยไม่ส่ายไปส่ายมานะครับในย่านความเร็วสูง การออกแบบเนี่ย OGK บอกไว้ว่า เป็นการออกแบบ aerodynamic ทั้งใบเลยนะครับด้านข้างด้านหน้าด้านบนด้านหลังด้าน ไหนๆก็จะเป็นออกแบบให้เป็นไปตาม หลักของ aerodynamic ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อความนิ่งแล้วก็ช่วยให้เวลาเราต้องการจะหันมองนะครับมันไม่ต้องใช้เรียกว่าไม่ต้องต้านลมเยอะนะครับจะทำให้หันมองได้ง่ายขึ้นนะฮะ ด้านหน้านะครับจะมีช่องลมนะฮะช่องลมด้านนี้นะครับซึ่งเป็นช่องลมที่ให้อากาศเข้าแล้วก็ผ่านออกทางด้าน ใต้ปีกนี้นะครับจะ มีช่องอยู่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ด้านใต้นี้ นะจะมีให้ลมเนี่ยวิ่งเข้าด้านหน้า แล้วก็ดูดเอาความร้อนที่จะมีช่องรูด้านในเนี่ยดูดเอาความร้อนออกด้านหลังไป นะครับ OGK ได้บอกเลยว่าใส่ออกไปแล้ววิ่งพอขับออกไปนะครับเราจะรู้สึกถึงลมที่มันหมุนเวียนอยู่ภายในศีรษะเลยเย็นขึ้นทันทีเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น side pod เดี๋ยวนี้เพิ่งจะมีนะครับในรุ่นนี้ในรุ่น F17 ที่ผมอ่านข้อมูล ตัวนี้ นี่คือ side pod นะครับด้านข้างนะช่องลมด้านข้างเนี่ยเขาเคลมไว้นะครับเวลาคุณเข้าโค้งนะครับแล้วคุณหันศีรษะมองด้านในของโค้งเนี่ยมันก็สามารถทำให้ลมเนี่ยเข้าได้ นะเพราะถ้าเกิดไม่มี side pod เนี่ยมันจะเข้าด้านนี้ซึ่งมันจะเข้าไม่ถนัด นะเขาจะทำให้ช่วยมี side pod เนี่ยซึ่งให้ลมด้านข้างนี่เข้าไประบายความร้อนได้แม้ในขณะที่คุณหันศีรษะมองโค้งนะครับ สำหรับชิลที่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับก็จะเป็นตัวล็อก ชิลด้านหน้านี้นะครับซึ่ง เดี๋ยวนี้เนี่ยหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ๆทุกตัวนะครับแทบจะต้องมีตัวล็อกชิลกันหมดแล้วนะครับว่าจะออกแบบแบบไหนก็ตามนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะเป็นแค่คลิกๆของไอ้ตัวกลไกหมวกด้านข้างนั่นเองคลิกๆแล้วก็ปิดป๊อกลงไป แต่ในสมัยนี้นอกจากปิดลงไปป๊อกแล้วเนี่ยมันยังล็อกได้อีกนะครับก็คือ เปิดไม่ได้นะครับเปิดไม่ขึ้นจนกว่าคุณจะกดตรงนี้ แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็มีช่องลม นะด้านหน้านี้นะครับซึ่งแบ่งแยกซ้ายขวากันละ ก็สะดวกดีนะครับ แต่เวลาเปิดคงต้องใช้งานให้คล่องตัวสักนิดหนึ่งนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูส่วนประกอบ ด้านในนะครับ ด้านในหมวกกันน็อก OGK เนี่ย KABUTO เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะให้เป็นสีแดงหมายถึงว่าจะต้องมีคลิปแดงด้านในถ้าเป็นทุกรุ่นเลยครับตั้งแต่สมัย FF แล้ว นะรุ่นนี้ก็ไม่พลาดเช่นเดียวกันนะครับ มีคลิปแดงแต่รู้สึกจะน้อยกว่า นะครับก็มีด้านในมีแดงนิดหนึ่งนะครับ ส่วนนวมของ OGK นะครับอันนี้ผม ยังไม่ได้ลองสวมใส่แต่ว่า OGK เนี่ยนวม OGK จะลักษณะคล้ายๆเช่นเดียวกับ ARAI นะครับคือจะหนานุ่มนะฮะจะต่างจาก SHOEI หรือบวกอื่นๆหน่อยที่บางรุ่นอาจจะแบบแข็ง แข็งนะครับแต่กระชับ นะส่วน Arai กับ OGK เนี่ยจะเป็นแบบหนานุ่มเพราะฉะนั้นใส่เวลาใส่เนี่ยจะใส่ย่านหนึ่งจะบวมๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าใส่ไปแล้วกระชับแล้วก็รู้สึกมันผ่อนคลายครับไม่กดแรงมากเกินไป นะครับOGK โอเคไหมนะครับว่าเขามีช่องเสียบแว่นด้วยด้านข้างนี้ก็จะมีช่องใส่แว่นนะครับสำหรับคนที่มีสายตานะครับต้องใส่แว่นในการขับเวลาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับจะมีช่องที่ทำให้แว่นเนี่ยเสียบขาแว่นเนี่ยเสียบเข้าไปได้ง่ายนะครับ แล้วก็ โอเคอันนี้ ดูตรงนี้เลย สายรัดนะครับสายรัดก็จะเป็นแน่นอนครับเป็น DD Ring อยู่แล้วนะครับรถ เป็นรถหมวกกันน็อกระดับแข่งขันทุกตัวนะครับจะเป็น DD Ring นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของความ safety นะครับตัวนี้จะมี อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็น emergency ตัวสำหรับช่วยดึงมันจะมองไม่ค่อยเห็นจะซ่อนๆเขาจะทำซ่อนเอาไว้ตรงนี้ นะครับ จะช่วยดึงเอาไว้ลักษณะที่เวลาใครมาช่วย rescue นะครับช่วยถอดหมวกกันน็อกคุณเนี่ยเขาสามารถที่จะดึง เส้นตัวนี้ออกมา ลองดึงไหมไม่ต้องดึง <laughs> ดึงตัวนี้ออกมานะครับแล้วมันก็จะรวบเอาฟองน้ำที่แก้มเนี่ยออกมาข้างนอกทั้งสองฝั่งเลยนะดึงออกมาก็จะรวบออกมาทำให้ช่วงนี้กว้างขึ้นทำให้สามารถถอดหมวกกันน็อกออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ ในกรณีที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับหลังอุบัติเหตุ ส่วนประกอบของ โครงหมวกกันน็อกของ OGK นะครับก็เช่นเดียวกับหมวกกันน็อกระดับแข่งขันระดับบนๆทุกๆตัวนะครับก็คือจะเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับหลายชั้นนำมาเรียงกันนะครับเป็นไฟเบอร์กลาสหลายแบบนะครับถักทอคนละแบบมาเรียงชั้นกันนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงทั้งด้านกระแทกด้านข้างและการบิดตัวนะครับเช่นเดียวกับ Arai นะก็ จะไม่ได้ใช้คาร์บอนผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้จะมีเป็นรุ่นคาร์บอนออกมาไหมนะครับเพราะว่าในทุกๆรุ่นนะครับ RT33 เมื่อก่อนนี้ก็จะมี RT33R นะครับ ออกมาเป็นคาร์บอน นะครับเป็น limited อยู่สักรู้สึกจะ2ลาย3ลายครับแล้วก็เลิกผลิตไป ส่วนตัวนี้ผมก็ยังต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะมีลายคาร์บอนจะมีวัสดุที่หมวกที่เป็นวัสดุคาร์บอนออกมาไหมครับ F17 เป็นรุ่นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ โอเค ถัดมานะครับมาว่ากันเรื่องของ นวมภายในของมันนะครับนวมภายในของเจ้า OGK เนี่ย ในทุกๆรุ่นเลยนะครับนวมภายในเนี่ยเขาจะเคลือบสารเอาไว้ด้วยนะครับจะใช้ผ้าเนี่ยเป็นผ้า Coolmax นะครับแล้วก็จะเคลือบสารป้องกัน เรียกว่าป้องกันเชื้อรา นะแล้วก็ป้องกันกลิ่นนะครับเป็นสารที่ ช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรียภายในนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของความอับชื้นมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วในหมวกกันน็อกทั่วๆไปนะครับแต่ว่า จะไม่ให้เกิดกลิ่นหรือเกิดกลิ่นได้น้อยที่สุดเลยนะครับสำหรับหมวก OGK ซึ่งก็ ใช้วิธีนี้มาตั้งนานนมนานแล้วล่ะครับตั้งแต่สมัย FF แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นผ้า Coolmax นะครับเพราะฉะนั้นเป็นผ้าที่จะทำให้มันอมความชื้นนิดนึงนะครับแห้งเร็วก็จริงแต่อมความชื้นนิดนึงแล้วก็ทำให้เราเกิดความเย็นภายในด้วยช่วยลดอุณหภูมินั่นเองนะครับ ครับและจุดเด่นหลักๆเลยนะครับของหมวกกันน็อก OGK นะครับตั้งแต่สมัยก่อนแล้วล่ะ OGK เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ เขาเรียกว่านวมบุภายในเนี่ยเขาจะมีไซส์ของเขานะครับ ก็จะเป็นเน้นเป็น Asia size แน่นอนครับสำหรับหมวกที่ซื้อจากญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็น Asia size นะครับเพราะฉะนั้นการบุนวมต่างๆ ก็จะเป็นสำหรับศีรษะ ของคนเอเชียโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เขายังมีนวมภายในให้เลือกอีกเรียกว่าหลาย step เลยนะครับนวมทุกชิ้นเลยนะครับภายในของ OGK KABUTO เนี่ยจะสามารถซื้อ ต่างระดับความหนาของมันได้นะครับสำหรับคนที่มีศีรษะที่ไม่เหมือนใครหรือมีศีรษะที่แปลกออกไป หรือจะเป็นศีรษะที่เป็นทางไปยุโรปนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนนวมภายในนะครับเพื่อเสริมความกระชับภายในศีรษะได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ครับแล้วก็สำหรับ option ของเขานะครับสำหรับ option ของเขาก็จะมีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับในหมวกทุกๆรุ่นนะครับทุกๆค่ายด้วยเดี๋ยวนี้ก็จะมี shield ที่เป็นแบบ shield ปลอด shield ดำ shield smoke หรือว่า shield ที่เป็น 2 ชั้นเพื่อการไม่ให้เกิดฝ้านะครับก็จะมีจำหน่ายนะครับแล้วก็มีภายในก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของหมวกกันน็อก OGK นะครับที่สามารถเลือกไซส์ได้ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยครับก็คงประมาณนี้นะครับในการที่เรารับชมหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ล่าสุดของ OGK KABUTO นะครับก็ลองติดตามชมผลงานนะครับของนักแข่งในสังกัดของ OGK นะครับไม่ว่าจะเป็นเรมีกันเนอร์รู้สึกมีไคโตโทบะด้วยมั้งนะครับแล้วก็หลายๆคนเลยครับในรุ่นทั้งตั้งแต่ Moto3 Moto2 แล้วก็ MotoGP เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเจ้า OGK KABUTO นะครับ <laughs> อาจจะหายากนิดนึงเพราะว่าในบ้านเรายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับอาจจะต้อง บินไป หิ้วมาเองจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งเร็วๆนี้ทางญี่ปุ่นก็คงเปิดให้ไปท่องเที่ยวกันได้นะครับก็บอกได้เลยว่าเป็นหมวกกันน็อกอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ ในส่วนของมาตรฐานความปลอดภัยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะตัวนี้ มีในรุ่นของที่สามารถลงแข่งขันใน การรับรองของ FIM ด้วยนะครับ แล้วก็ผ่านMFJ รับรองที่ญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับเพราะนั้น สามารถวางใจได้นะครับหมวกทุกรุ่นของ OGK KABUTO นะครับ มีมาตรฐานความปลอดภัยที่เรียกว่าเท่าเทียมกับหมวกกันน็อกระดับแนวหน้าของทั่วโลกครับแล้วก็มาถึงในช่วงท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเกร็ดเล็กความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากท่านเกี่ยวกับเรื่องหมวกกันน็อกนี่แหละครับ ก็คือหมวกกันน็อกนะครับจริงๆแล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าหมวกกันน็อกจริงๆมันมีอายุการใช้งานของมันนะครับ โดยหลักๆแล้วนะครับผู้ผลิตหมวกกันน็อกหลายๆค่ายก็กำหนดอายุการใช้งานของหมวกกันน็อกเนี่ยไว้ที่2ปีนะครับ2ปีหมวกกันน็อกไม่ใช่ว่าจะเสื่อมสภาพไปทันทีทันใดนะครับเรียกว่าไม่ได้ใช้งานไม่ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพในการรองรับความปลอดภัยในการรองรับแรงกระแทก มันจะลดลงหลังจาก2ปีนะฮะจะเริ่มลดลงจาก 100% ลงไปเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับเรียกว่าการเก็บรักษาแล้วก็การดูแลหมวกกันน็อกด้วยนะครับ คือต้องบอกว่าอายุการใช้งานนะครับผมหมวกกันน็อกเนี่ยไม่ได้เริ่มจากวันผลิตนะครับต้องบอกว่าต้องเริ่มจากวันที่เราใช้งานนะฮะเนื่องจากเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะเกิดความร้อนเวลาเราใส่ไปตากแดดนะครับเกิดความร้อนสะสมนะครับแล้วก็เกิดพวกเหงื่อพวกอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะสิ่งที่ สำคัญที่สุดในหมวกกันน็อกนะครับมันไม่ใช่โครงสร้างหมวกกันน็อกภายนอกอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วมันคือโฟมที่อยู่ด้านใน โครงสร้างของหมวกกันน็อกภายนอกนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้วัสดุก็จะมีหลายๆแบบต่างๆกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หรือจะเป็นไฟเบอร์กลาส พวกนี้มีความทนทานนะครับแต่ว่าโฟมด้านในนะครับที่เขาบุเอาไว้นั่นคือส่วนที่จะเป็นการรับแรงกระแทกนะครับเวลาเราเกิดแรงกระแทกขึ้นมาเนี่ยโฟมตัวนี้จะซับแรงกระแทก จากที่กระแทก100มาถึงศีรษะเราอาจจะเหลือสัก 30-40 นะครับแต่เมื่อโฟมเนี่ย มันลดประสิทธิภาพลงนะฮะมันแข็งตัวขึ้น การรับแรงกระแทกมันก็จะน้อยลงการซับแรงที่จะมาถึงศีรษะเราก็จะน้อยลงนะทำให้เกิดความปลอดภัยที่น้อยลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะท่านใดที่มีงบประมาณพอนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้เปลี่ยนหมวกกันน็อก ทุกๆ2ปีหรืออย่างน้อย 3-4 ปีโดยส่วนตัวผมเองนะผมก็เปลี่ยนประมาณ4ปีครับ3ปี4ปีนะครับแล้วแต่ว่า อาจจะมีหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ๆนะที่ถูกใจลายที่ถูกใจออกมาใหม่เราก็ซื้อเปลี่ยนเลยแต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้ไปเรื่อยๆนะแต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็คงไม่เกิน4ปีแล้วครับนะอันนี้นึกถึงความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับการดูแลรักษาการเก็บหมวกกันน็อกของท่านเองก็มีผลที่จะทำให้การเสื่อมสภาพมันช้าหรือเร็วเลยนะครับการตากแดดเอาไว้นานๆการทิ้งหมวกกันน็อกเอาไว้กลางแดดนานๆก็ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นะครับเป็นไปได้ก็มีการซักนวมภายในนะครับมีการเก็บไว้อย่างดีเพราะฉะนั้นจะทำให้อายุการใช้งานของหมวกกันน็อกนั้นยาวนานขึ้นไปได้นะครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจหมวกกันน็อกนะครับ Red Baron กรุงเทพของเราเองนะครับก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับหมวกกันน็อก KYT นะครับซึ่งตอนนี้ มามีการถูกใช้งานในการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในระดับท้องถิ่นระดับเอเชียนะครับหรือระดับโลกนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าสังเกตเห็นนะครับนักแข่งหลายๆท่านก็ใช้หมวกกันน็อก KYT กันเยอะนะครับตอนนี้ นะฮะเรามีหมวกกันน็อก KYT นี่จะมีหลายๆซีรีส์ให้เลือกนะครับตั้งแต่ราคาเริ่มต้นจนถึงราคาระดับแข่งขันเลยนะครับถ้าที่สนใจก็สามารถติดตามนะครับในดูติดตามเยี่ยมชมในเว็บไซต์หรือว่าใน Facebook ของเราได้นะครับในหน้าเพจ Red Baron กรุงเทพนะครับหรือจะโทรศัพท์ถามเข้ามาที่ร้านก็ได้นะครับยินดีนะครับครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปของเราจนจบนะครับแล้วก็ในคลิปถัดๆไปนะครับจะหาเรื่องราวสนุกสนานในราวที่มีความรู้นะครับแล้วก็การแนะนำสินค้าของเรามานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ